เอา สบายดีพี่น้องสิไปที่แม่มินี่ สบายดีสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย สบายดีสุมงสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดียามแรงแรงพี่น้องเนาะพบกันกับสองพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เดือนละสามคลิปพี่น้องเอ้ยส่องพ่อน้องมินี่
อืม
อย่า เอฟ ซี ลืมพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลูก
สบายดีน้องทิวเห็นแต่มือพี่น้องเอ้ยทางนี้โอ้โหเธอแห้งกระใหญ่ขึ้นเรื่อยๆลดเนี่ยเด้ออ้วนเด้อ ลดน้ำหนักหน่อยเด้อ
เดี๋ยวนะครับตามเดือนแรก
เพิ่นซอยกันเฮ็ด กินพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีค่ะ
วันเกิดน้องมินนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้แซ่บค่ะ
ลุงบอยซื้อของ ซื้อปูซื้อปลาซื้อกุ้งพี่น้องเอ้ยมาจัดวันเกิดให้หลานสาวเพิ่น
คิดคิด
อ่ะตักแก้วนะ อ่ะตัวไหนตักแก้วเด้อ
พ่อแม่บ่มีงบจัดให้พี่น้องเอ้ยมีแต่ลุง <laughs> จัดให้
อะไรกูปี
จัดให้ทุกๆปีเลยพี่น้องเอ้ย วันเกิดหลาน สาวเพิ่น
เป็นยังแม่
ซื้อเค้ก
ออกมาไว้เด้อแม่เด้อ
ซื้อ
แม่
แนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย
ออกมาไว้ขยันลูกดึงแคนวี่ออกมา
มาจัดฉลองวันเกิดให้หลานสาวเพิ่น ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่เป็นเอาไฟไปเก็บผักหอมมันให้แน่
พูด อีแม่ฟ้าวแห้งจะบอกปิดน้ำให้กู
ผักหอมเปรในห้างในอันนี้ในในกบหงถังเนี่ย
พอหอมยัง
ผักหอมเป
ไม่มาเก็บไอ้โน่มาเก็บ
<laughs>
เก็บตัวโน้ตจะได้ใช้พร้อม
ไอ้โน่ไปเก็บกันได้ไหม
นี่แม่มาตักแก้ว
เป็นอ่ะ
ในหมองเงาบักหุ่งนี่ใน
โดย
แม่
หมอง
ไปเนาะ
อีแม่แนมตาบักหลังทำเลยเด้อ
ล่างไม่อยู่นอก
อย่าแนมกระส่างผ้าคอมนะว่ามันอยู่มุมใด ต้องไปแนม
มันจะได้อยู่ในครัวมันอยู่นอก
ตาซักใส่ตะบักหลังค่ะแล้ว
แม่เริ่มหิวแล้วสิ
<laughs> ปลาหนึ่งมะนาว
อืม
ปลานิ่นนึ่งมะนาว
ไฟบ่แห้งแล้วมันบ่ได้อันนั้นถ้าไฟแห้งแล้วลงแล้วจวดจวดจวดมันสุก
อืม ถ้าเรายำมันใหม่
ไฟบ่แห้งแล้วมัน
ไฟแห้งกับไหม
เป็นหอยอีกอะไร
ประกาศสีแดงนะฮะ
บ่บ่ได้ว่าแห้งเกินอันนี้มันไฟอันนี้มัน
มันปีกอย่างนี้ข่าอย่างนี้ จะอีกอย่างอีกอย่างหน่อยเนาะ โอ้สู อีสร้างอันนี้นะ มะขาม
กามะขาม
นี่โซน
เนี่ย
โอ้
อยู่ใกล้ๆกับขี้ทอด
กระตักซ่าพ่น เขาสิซักแทน
ซาบ่ซากับ
นี่จะตักซ่า
ป้านว่าสิย่อเดี๋ยวนี้
มันมีไม่ใช่หรอวะเบอร์ค่ะ
พาห้องมาเลยได้พี่น้องเอ้ยจักสิลงได้หรือบ่ได้คันลงบ่ได้ก็พุ่นแหละ สามสี่ ทุ่มห้าทุ่มพ้นเช้าพุ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ จังเบิ่ง
ให้เราว่าไฟดับอีกยาวฮอดมื้ออื่นพุ่น
<laughs> ลงก็บ่ได้วะ
ไปว่าอันนั้นดับยาวเลยสมมุติหนึ่งไปเลยเปล่า
เออ
บ่ได้
จักแม่นอิหยังเลยพี่น้องเอ้ย
ไปเลยเปล่า
ฮะ
เราตื่นหนึ่งแปดเก้าโมงไฟไหม้ถึง
ใครแล้วลุงกี้ว่าจะเข้าบ่แจ้งเลย <laughs> นอนก็บ่ได้
แปดเก้าโมงเช้า
พี่ลึกเด้อพี่น้องเอ้ยคันได้ดับแล้วก็ดับแฮมคืนโลด
สองโตบ่
บ่มีภาษีเฮ็ดยำพี่น้องเนาะ
ยังบ่ล่ะ
อันนี้เขาบริษัทเอาเรื่องนี้
ยำกุ้งยำปลาหมึกพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ปลาเอื้อยผู้ทอดตีนไก่ ทอดแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม
กูว่าแล้วนะ
เสียงโง่ออกมาแล้ว
อ๋อดูหก
<laughs>
เขาบ่กินดอกติปัน
อ่า
แคบจินในสายอยู่ในสายด้วยดิ แคบจินแคบจินคาทามสื่อๆนั่น มาสิปาดแคบจิน มึงลูกกูบอกให้ปาด กูบอกให้ปาดแบบหนึ่ง
อืมเรียบร้อยแล้ว
กูกินร้านอะกิโลนี่คอใหญ่คอมันหลอกมาได้ได้
อืมหยาดกันเลยเด้อพี่น้องไอ้ทางนี้
เขาบอกจิน
หยาดกันแล้วหยาดกันแล้ว
มันสักเด้
บ่มีจานหน่อยมีจานใหญ่ติด
ชุกคักกันเลยเนาะ
ชุบราชีบ่เป็นปานนี้
ช่วงนี้นะหมกหมูแพงพี่น้องเอ้ย
เออมันโมอึด
อืม มันเบิดช่วงเลยเด้ แต่วางเดือนสองเดือนขึ้นหลังนั่น หมกโม่บ่ได้อึดหน่วยละสิบสามพันนั่นหน่วยซ้ำนี่แล้วสมมุติหน่วยห้าสิบพันแล้วเนี่ย แพงเกินแล้วพี่น้องไอ้ช่วงนี้ เขาเจ้าเขาก็ปลูกได้ทางไปนะ
ทางน้องเพี้ยนแล้วเนาะ
เออเขาเจ้ากำลังเฮ็ด
เดินบ้าไง
อ่ะกับนั่นนี่ได้นะ
ออกไปละ
ซ้ำภาคซ้ำแยงน้ำมะเกลือเข้าไปจังน้อยนี่
หอแหกนี่
เขาเจ้าก็
ปลูก
จัดหนักเลย
เออในหันแล้วเดินใหญ่
อ่ะ เดินมักใหญ่ เขาจะปลูกมือชิ้นดับไม่ได้ชาวแพะชาวแพะ
อืม
มืออันห่อเข่านั่นรถ
เจ้าเปลี่ยนหัวชนะ
เขาเจ้าบริใช้บาทเลยเขาเจ้าลุยเลย <laughs> แต่เศร้าเลยก็ไปร่วมนะ สวนมงโม่เด้ โอ้เขาเจ้าใช้เขาเจ้าได้มือเว้นได้มือได้เว้นเขาเจ้าได้หมากมันสิใหญ่มาจากแล้ว ลุยเหมือนสิ้นดับเลยเขาเจ้าเฮ็ด
ไม่ได้
หมากมันสิใหญ่ไปจักแล้ว มือสันวันดีดิ อ๋อโทษพี่น้องเอ้ย ผ่าขึ้นหันหันมา ปิดอันไหนเด้อไม่ร้อยปิดจรวดในห้องเจ้านะ
ลวกกุ้ง
ใช้เครื่องบินไว้นะ
ว่าผู้มือนี่ก็บอกหมูป่าดอกมีหมูป่าดอกมี
เดี๋ยวมาทางนี้ก็ ยังอ้วนป้าคือปาดบ่เบิดแท้นี่นะผมรู้ยังแดงจุงวายอยู่เนี่ย
ใช่รู้จ้ะซื้อกระโทกก็ได้
อืม ไม่ดี
เอาเหมาะ สบายดีพี่น้อง
ปิดจรวดแล้วป่ะแม่
ได้เลย
ปิดจรวดเด้อของแม่นั่นเด้อจะไปลิ้นเด้อผ้าเหลือมแห้งนะ ขน้อยปิดเลยนะขน้อยนะ
เฮ้ยโทรศัพท์เจ้ากับเสี่ยวเด้
ปิดเครื่องไว้ด้วยลูก ปิดเครื่องไว้ปิดเครื่องไว้
บ่ได้บ่ได้ปิดโยนไปเย็นนั้นดับค่ะแค่นี้
โดยข้างนอกก็สิดับเครื่องมาแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่มันเหลือบ่ได้กดโยนกดเย็นคือหมูมันบ่อุ่นใจ
โดยโดย เออขอบใจเด้อลูกเด้อ ขอบใจเด้อโอ้ยคือมาเป็นตะแพงแท้เนี่ย เอาค่าทางกล้องมาให้ ค่าทางกล้องมาให้พอได้ว่าจะ ปิดเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ยถ่ายบ่จบใช่เลยนะ มาเด้อพี่น้อง
บ่เป็นหยังยังว่ามือนะบ่จะยิกจังหนู
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้กล้องพอได้ทางหลังนะสบายดี
กล้องข่อยเด้อนี่เด้อ
ลูกมันบางแผกนะ
กล้องข่อยเด้อ
ตอนกินบ่ปากแม่
น้ำที่เอามันบ่
กินน้ำกันพี่น้องเอ้ยปลาหนึ่งมะนาว
สบายดีพี่น้อง
กินนั่นบ่ปากมัน
สบายดีปะลุง
สบายดี
เกิดลูกสาวพี่น้องเนาะจัดบริใหญ่พี่น้องเอ้ยลุงจัดให้
สบายดี
แต่ก็อบอุ่นพี่น้องเนาะ กินปลาหนึ่งมะนาว
มาอยากได้ยังลูกโอ้ยใส่ก็ได้ดอกข่อยสิเอาให้
กิน
ใส่ดอกข่อยท่านได้อาบน้ำ
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ของใครกินจนเบิดเลย
เอาเบิดอะไรของเฮา
ยังเอาอีกช้าน้อง
เอออยากได้ยังก็ใส่ข่อยก็ได้ดอกข่อยสิเอาให้
นะกินนะมาว่ามันนะ ตามมา
ไป
บ่อีประมาณนี้
บ่มีหยังเนาะ
เฮ้ เฮ้ กล้องพอละ
ว่านนี่นะผู้อันเขาแซ่แถวนี่นะเห็นอยู่ผู้ใดเราหกผู้ใด
ดูเขาแซ่แซ่
เออแถวนี้นะเห็นอยู่เราหกว่านนี่นะ
ยังลูก
บักไกลคนละนะ
เออแคมป์ปั๊มน้ำมันไกลซิดนะ
โอ้
โหว่ามาฮอดพี่แล้ววะ
ไว้มาชิ้นช่างห้องนะมานะ
ไปล้างมือ
กักบ้านเลยเนาะบ่ฮู้เลยเนาะ
เขาว่าทั้งตากแดดน้ำมะเกลือปะ
อืม
คนทั้งตากแดดน้ำมะเขือผู้ใด
ถ้าบอกว่าคือบอกมาเอาค่ะ
จักเด้ แต่ว่ามาอาศัยอยู่วัดบันดงบอกคือบันดงบางมี่แล้ว
อย่าพาลูกอย่าไปอย่าไปมันเปื้อน
อย่ามาเด้อข้างคอสุดท้าย กูยังมาทันกินสุกินเองเลย
<laughs>
ว่ามัน ล้างมือค่ะล้างมือให้
กูมันจะแค่ได้
มันไปเก็บ
กุ้งตัวนะครับว่า
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อิ่มแล้วมันไปกินตำ
อิ่มเลยอ้าวน้องสาวหลาอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
คือต่ำมัน
งานเข่าเลยบัดนี้มาเอาเข่าแทน
คือต่ำมันที่
หนองปลาซิน
ขาปูอยู่หันแล้วลูกขาปูอยู่หันแล้ว
เพิ่นต่ำรถอะไรเยอะ
เดี๋ยวมาดู
ต่ำรถ
พวกพวกพอประกาศแล้วเงียบเลย
แซ่บเลยเนาะ
เออแท้
ข้าวทอดไข่เย้ย
กี้เลยกันนะ
ประจำ
เย้ย
ใช่
เขา
นะโอเคโอเคโอ
ไม่เอาไม่ทอดไข่ให้
ย่าง
เค
แกงนะ
อยู่บ่นั่นน่ะ
ยัง
นี่ละ เรื่องว่านี่เนาะ
โดยโดยโดยลุง
แม่บ่บอกกัน
แม่น ทางน้องคุณกูเห็นแต่แข่งมันมองได้นี่นะ มันใส่ทางไหน
แกงไป
เดี๋ยวแขกตาดีเลย
เออมันมันมากกระโพงเลยนะแข่งคอ
มีแต่ว่า มีแต่ว่า
เออ
บักไก่
แข่งที่รักมาตึกป่าแล้วบ่แห้งเนาะ
มีแต่ว่าแขก อีหยังเสียมาสิว่าผัวกูซะมีแต่พอว่าไก่ให้เขาไปเยื่องเบ็ดเอาอ่ะ
อืม ไม่เราคอบักไก่ใหญ่
หลังมันใส่ได้บ่
เว้นอีกแล้วเนาะ
มันใส่ดอก ตอนมันใส่เวทอะไรเห็นอยู่จ้ะ
เฮ้ย มันเป็นอย่างมัน
ผมไก่เว้นหาห้อยอีกแล้ว
กูสินมันดื้อให้เอารถเด้อ
สบายดีพี่น้อง ทั้งหมด
สบายดีสบายดี
ให้เอาโลดบักนะนะ
มันเนาะมันปลาลุง
ต้องเปล่ากินได้ไหมพี่น้องไว้ใส่แก้วเพราะว่า
น่ะ
มีอะไรกินบ้าง
แล้วอยาก
นี่เลยเนี่ย
คะ
เออ
เอาไหมแม่ไปรถ คอยแก้มันก็เป็น
เอาละ
เราคือต่ำหุ้นคอยว่า
อืม ผักแล้ว
อ่า
ว้า
สี่ สี่สี่ มันสีหอมแก้มจ้ะนะ
อืมจกเอาลูกเลย ปีนเอารถปีนมันนะ
ยังมัน
พลิกขึ้นมาไปเลยทั้งที่ ทั้งตัว
แม่สอน
โดย
บรรดาผัวอยู่ใส่
ความเงินไปสู่หรือบ่
เห็ดซ่าโพดว่า
เจ้าก็ใจ
คือข้าวแท้
อีโอ้ย
ไปดำพวงมาสุดตานมัน
ไม่ได้เลยแม่จะได้มีแห้ง
อ่าก็คือว่า แล้วเราเปิดกับพนามพัวมันหลงนะว่าตูดแหละ
น้ำเหลือน้ำไหมเอ้ย
โอเคของมัน
หัวไฟเมียไฟไปกระหักกระแพงเนาะได้ยังก็จะให้กิน
แม่ แม่นี่ก็เนาะไปจนเบิร์ด
กินนั่นโลเกีย
น้ำรัวค่ะ มันละจานใหญ่นะฮะนี่ยุ แบบนี้นะ จะจ้าคือยังไงเอามานะ
คนว่าคือต่ำหุ้งคักเลย
มากินไก่นะ
ตัวนี้
จะแรก
ได้เอาแต่ปิ้งไก่ออก
นี่เป็นท้องมันไม่พอได้กิน
เอาตัวยาวบอก
ตอนเช้าแล้ว
เอาตัวนั้นแล้วเอาตัวมุนนั่น
ไม่เคยกินถ้ำไปท้องมันเอากับหวานเจี๊ยบ
มักนั่งท้องว่าเจ้าเนาะ
โดย
แต่พ่อจะให้นั่งท้องเมีย
เจ้าพ่อจะให้นักทองเมียนะบ่รู้
อืม
แม่นางทองแม่มานาดีมากที่สิส่งเมียไปหลบอยู่วังหัน
พอจะส่งไปรบกับเขมรอยู่พี่น้อง
เรือนมันเก่งบ่
อยู่เพื่อนเก่งกันนะ
ลองเบิ่งว่า
อืม พวกว่ายังบ่พังเลย
มันคนละโลกเลยเนาะถาโอ
ว่าจะส่งไปรบกับเขมรอยู่วะ โอ้เขาจะเก่งกว่ากันวะ
ไปหลบตัวนั้นกระเซ็ดกุดจูดแล้วแหละ แล่นบ่ทัน
ไม่ได้แล้วข้าวอยู่ยังไม่ได้เลย
ว่าเลย หัวแก้วเมียเบาเลยให้ฟัง
เดี๋ยวทำตามเหมือนยังวะ
นั่นนั่นบ่ปะ
กระเฮียง
อ๋อ
กระเฮียงเลยเกิดเรื่อง
อืม
บักซี่ก็อีนุ่ม
จบเขาจบเขา ป้าห่างนี่ อืม โอ้ล่างมือเลยค่ะ
ไม่ต่ำมาหุ่น
นี่เอาไว้กินเองเจ๊
กินอะไร
โอ้ยเราท่านแล้วก็ให้ไปย่ออยู่ในเรานั้นเราก็ว่าเราแห้งบ่ทันได้กิน
ให้กันเด้อกินกันเด้อ อืม
นี่ที่มัน
ตะแหลกมาตามาเลย
ให้เราใช้คอนเทนต์
ตาตากลมแบบนี้มาดู
เนี่ย
ตะแหลก ตะล่างมาใส่
แต่ว่าลำแพงก็จอยเชียวดิ
เอา ไปเลย
กินน้ำแข็งยัง
แต่น้ำ
ใครบุกินน้ำแข็ง
ไอ้กี้เจ้าจับจกเงินเท้าห่อน่ะเด้อ
น้องเกียวบุกินน้ำแข็ง
นะจ๊ะ โดย แล้วเข้ามา
เดี๋ยวอันนี้สิไม่รู้หรอมั้งต่อผมบ่
โทรศัพท์ก่อนดิ
เอาเนื้ออ่อนเถา
ไม่รู้นะ
เกมเลยแม่ เข่าไว้ให้มันออก
เดี๋ยวนี่อ่ะ ติ๊กไปข้างหน้าลูกอ่ะ อ่ะนี่ตัวนี้ติ๊กนี่เลย
ให้ไล่
น้องมาเลยเลย
ให้ไล่ผมมาน้ำลัง
เนาะ
อิ่มแล้ว
เขาเรียก
คนแดกครับเอ้ยกินกินกุ้มมาก
เราเรียก เออ
น้ำลายแตกเลย
แต่เรียกยังวะ
เฮ็ดอันนี้ก็จะคืออยู่ต่ำมือแต่ว่าตัวนี้กินตัวนี้ไม่เลยก็คัก
อืม
คุณแม่
เออป้าอู ป้ากินได้ใส่แก้วเด้อ
จัดบอย กล่องมึงมึงกินบ่ได้กินอันนี้ทำนะ
ยังไม่นั่งกิน
ไปตั้งไว้แม่เถา
กินน้ำไม่ใหญ่
ตั้งมาพอดี
บ่กลายมันได้เต็มกระชาม
นะ
คักแล้วเนี่ย
อืม ไปยัง
หัวบ่
โอ้ย จับยับจับก่อนลูกหล่ะ
ฮะ
เอาไปแม่ก้างปลาแนวนี้ลูก เอานี้อีไว้
ให้เมื่อกี้เอามาให้
บักอ้วน
เอาดู
อ้วน
ตำ เอา
บักอ้วน
เนี้ยถ้วยนี่นะนี่ถ้วยเจ๊
มาเดี๋ยวนี้
เจนจะมาลากหัวลากกลางไง
โอ้ย
รถ เดี๋ยวเอาโฮมจะที่เฮ้ย
กินเลยให้ละ
แล้วไม่ถูกมาดู
ไล่เลยเนาะตอนนี้เนาะ
กินทวนมาหรือเปล่า
ม่วนเลย
อ่าของแท้เลยพี่น้องเลย
พักผัดเบิด
เพราะว่ามันนี่อ่ะ
ตำมาครับผัดเบิดว่ะ
งัดพี่น้องเลยบัด
งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
กินแล้ว
ใจเขาขาวเลย
บางนี้ชวนเราไปกินหมูกระทะมื้อนั้นเรายังบ่ไป
มันตีละครน่ะ
เราว่าไปกับ
แม่ตามมา
ข้ามกับอิ่มเราอ่ะ
แม่ตามมาหาไหน
เดี๋ยวอาจารย์มานี่อ่ะมานี่อาจารย์
อ๋อยังมาที่เห็นลูกกี้เขา
ตักให้เขา
อันให้เด็กน้อยอันนี้ลวกซื้อบริ
มากินมา
เอาลูกกี้เนี่ย
กระตุกมาเอานะ
ขอโทษขออภัยลง
อย่ามาอย่ามาให้เมื่อกี้เขา
ลงตาของเจ้า
ว่าเมื่อกี้มึง
เอาไว้สนิทก่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบอกไปสุขทุกคน คุณ ผมขอบใจลุงบอยพี่น้องเนาะจัดวันเกิดให้ลูกสาว ก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อลุงบอยเด้อ
แม่ซ้อนมานะคะ
มันคนยืน
ลุย
เป็นของผมใส่ให้ลูกให้หลานได้ อาศัยไฟเพิ่งพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี